โอ้ คือเห็นขาวๆ พันขาวๆอยู่ข้างล่าง อย่างงอที่นี่ คือขาวๆข้างล่างพี่น้อง ว้าตัวอย่างงอ ตัวอย่าง โอ้ โอ้ปลาคอ โอ้เข่าร้ายตัวนี้
โอ้ยแต่แค่
โอ้กระปูครับเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยห่วยมันบ่ใครมีปลาแม่ปีนี้แม่
โอ้
ปลาบ่บ่อน
บักหอยนี่พี่น้องเอ้ยได้ก่อยเลยเบิ่งเนี่ย สุดท้ายครับ อืมอืมอืม อืมหลังสุดท้ายโดน สวัสดีครับผม <coughs> มื้อนี้ พาพี่น้องมายามเบ็ดครับผมใส่เบ็ดเอ่อหน้า ปลาเขานี่แหละครับปลาเขาด้านหลังก็ใส่อยู่ห้องประมาณสามสิบหลัง เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะหมานบ่หมานมื้อนี้ครับผม ปลาเขากำลังงามเลยเนาะครับโอ้เขา ไปเบิ่งเบ็ดหลังแรกกันครับ เป็นยังไงอืม เบ็ดคือจมไปคักเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ขั้นเบ็ดนี่จมลงไปปานนั้นเลย เอ้าเป็นหยังงอที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งก่อนคือหยังติดโอ้ โอ้ติดอยู่ทางใต้บุญ พันหญ้า ผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำมื้อนี้ โอ้ คือเห็นขาวๆ พันขาวๆอยู่ข้างล่าง อย่างงอที่นี่ คือขาวๆข้างล่างพี่น้อง ว้าตัวอย่างงอ ตัวอย่าง โอ้ โอ้ปลาคอ โอ้ คอตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ ไปแล้ว โอ้ยน่าเสียดายเนาะเมื่อคืนผมก็บ่ได้มายาม โอ้ยพี่น้องเอ้ย พันหญ้าอุ้มหลุมเลยคุณน่ะ โอ้ตัว กำลังงามเลยเอ้า มันตุยก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวเอาไปหมักหนึ่งหมักทอดก็ได้ นี่ เอาโอ้หลังแหลกหลังแหลกก็ได้เลยครับแต้มแรกเอามัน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  แต้มแรกเช้านี้ มึงเนี่ย โอ้ย กับบรรยากาศดีๆเนาะครับ หลังที่สอง อืม โอ้บ่ติดครับหลังที่สองบ่มีปลาติดเลย ผมเอาปลาลูกเหยื่อใส่ไว้เนาะ เอาลูกปลาหมอใส่ ไม่ติดเลยหลังนี้บ่มีปลาตีเลยอ่ะเดี๋ยวก็ติปล่อยมันไปเนาะ ปล่อยลูกปลาหมอ เพราะว่าผมค้างไว้โดนแล้วบ่มีเวลาไปใส่แล้วครับมีแค่เวลาว่างมื้อนี้ จะทำการปล่อยมันก่อน เอาไปใหญ่เด้อ ปล่อยเรียบร้อย หลังต่อไปโอ้ ลูกปลาหมออยู่เหมือนเดิม เออ บ่มีปลาตีเลย ลูกปลาหมออยู่คือเก่าเลย ก็จะปล่อยคือเก่า อืม พอหน้าแดง เจ้าของนาเพิ่นครับ เพิ่นมายามลอบกะปู
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้เข้าหลายตัวนี่
โอ้ยแต่แค่
โอ้กะปูครับเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยห่วย
อืม หลังละหาหกตัว โอ้นี่
ได้บ่มขึ้น
บ่ได้มายาม
ได้ได้บ่ยังเสา
นี่เพิ่งได้ตัวหนึ่ง โอ
มันบ่ใครมีปลาแม่ปีนี้แม่
้
ปลาบ่บ่อน
บักหอยนี่พี่น้องเอ้ยได้ก่อยเลยเบิ่งเนี่ย หอยตั้งถัง หอยเข้าตวงบ่
เออ
โอ้หน่วยใหญ่ดีเนาะ เบิ่งแต่ละหน่วยครับบักหอย โอ้ ได้บักหอยก่อยแล้ว ยามรอบไปนำ
บ่ได้ดอกปลามันปลาบ่ทัน
เบิ่งเบ็ดเฮาต่อดีกว่า โอ้ หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ไอ้ที่ว่าใส่ในหน้าเขา ยังโอ้ยเหงื่ออยู่อยู่คือเก่าอยู่เลย โอ้ถอดแน่น มาที่นี่ต่อไปผมเป็นไอ้ใส่ในคลองเนาะผมใส่ยาวไปนะครับอ่าคลองนี่ก็อยู่ข้างข้างหน้าเขานี่แหละเนี่ยฝั่งนี่เป็นหน้าเขาไอ้ ไอ้ตรงเนี่ย ตรงขางคู่นี่ครับเป็นคลองคลองยาวไปคุณนะมาเบิ่งในคลองกันว่าจะหมานว่าหมานที่นี่ หลังแรกในคลองโอ้ย เหยื่อเหลืออยู่คือเก่าอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย อือ อ่ะกูกันเนาะ บรรยากาศคลอง ตอนเช้าเช้าโอ้ย เหยื่อเหลือคือเก่าอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เหยื่อยังเหลือเหมือนเดิมเลย โอ้น่าจะมีปลากดปลาบูด้วยเนาะมากิน ของเป็นตามีปลาหลาย โอ้พี่น้องนี่ หูไอ หูบึ้ง หูใหญ่มากเลยครับหูนี่ หรือว่าไอตัว ไอเขาเอ่ยว่าแมงมุม ตัวใหญ่ๆดำๆนะครับ แถวไออีสานมันผมเรียกว่าหูบึ้งเนาะ โอ้ เมื่อคืนฝนก็ตกมันก็เลยเอ่อเฮ็ดใหญ่เฮ็ดใหญ่ปิดหูมันไว้เนาะบ่ไอ้บ่ให้ฝนเข้าเนี่ย หาหาเบิ่งยากเลยครับเดี๋ยวนี้ น้ำมา น้ำมาแห้งเลยครับช่วงนี้ น้ำมาหลายฝนตกติดต่อกัน สามสี่ มื้อ ไหลยาวลงไป อ่ะเบิ่งเบ็ดกันต่อ โอ้ เหยื่อเหลือเหมือนเดิมอีกแล้วครับเบิ่งเนี่ย เออ ในคลองมาเจ็ดแปดหลังเลย ยังบ่มีปลาตีเลยครับ เหยื่อเหลือคือเก่าแทบทุกหลัง เออ อืมหลังนี่ใส่ไว้ <coughs> ใต้ ใต้ต้นไม้นี่เป็นพุ่มโอ้หน้าปลาตี ไม่มีปลาตีครับ เบิ่ง ลูกเหยื่อ ลูกเหยื่อเหลือเหมือนเดิมเอ๊ะ ลูกเหยื่อเหลือเหมือนเดิมเลย เออ เหลือเหมือนเดิมเหยื่อ ในคลองบ่เป็นตาเลยในคลอง อืม พี่น้องย่างมา มีเห็ดปวกคือกันครับนี่ เห็ดปวกก็ออกเนาะ แต่ออกบ่ค่อยหลายครับนี่ผมพอมองละดอกสองดอก ก็เลยบ่ได้เก็บเอา เอา ให้มันเป็นเสื้อพันธุ์เนาะเน่าไปเป็นพันธุ์ บริเวณเป็นตาเห็ดปวกออกหลายจังครับนี่แต่หรือมันยังบ่ทันออกบ่ เนี่ยมันเป็น เป็นโพนเนาะขอบคลอง กอไผ่ อืม แต่หาอาจจะได้อยู่ด้วยนี่แต่บ่มีเวลาเนาะครับ เอาหลังสุดท้ายครับ อืมอืมอืม อืมหลังสุดท้ายโดน โดนโดนโดน ปลาอะไรเอ่ย อึ๊บโอ้โอ้อย่าเพิ่งหลุดเด้อ โอ้ อย่าเพิ่งหลุดนะ นี่ ปลาบูปลาบู เอา หลังสุดท้ายได้ครับได้ปลาบูเออ เออหมุนติวติวติวเลย เออ ยังพอได้ไปต้มไปหนึ่งอยู่เนาะ เอาครับผมกะกูทึ่งเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศ ของ ห้องหน้าแล้วกันเนาะกะนี่ปลาก็ถือว่าได้อยู่ครับสองตัว อืมพอได้ปนได้แกงอยู่เนาะ อ่ะกะทิสายเติมแล้วครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ อ่ะขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับ